สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับวันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือในส่วนของค่าย dtac ฮะเจอปัญหาแน่นอนครับนั่นคือสัญญาณไม่ว่าจะดู YouTube ดู Facebook ใช้ Line หรือว่าอะไรก็ตามที่ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตครับเจอปัญหาเยอะแยะมากมายเลยวันนี้เท็ดดี้ฮะมีคำแนะนำครับให้คุณผู้ชมทำการรีเซ็ตสัญญาณด้วยตัวเองอัตโนมัติครับไม่ต้องโวยวายฮะไม่ต้องไปโทรเข้า call center ใดๆทั้งสิ้นเพราะปัญหาที่คุณผู้ชมจะแก้ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองแบบนี้ครับด้วยการกดดาว 777 และเลข 3 ครับจากนี้ฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมโทรออกได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีระบบอัตโนมัติแจ้งมาว่าเขาได้ทำการรีเซ็ตสัญญาณให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับหลังจากทำการรีเซ็ตสัญญาณด้วยการอัตโนมัติด้วยวิธีอัตโนมัติแบบนี้ฮะคุณผู้ชมต้องทำการเปิดและปิดเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังดูว่าถ้าโทรออกเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ขณะนี้ระบบได้ reset สัญญาณให้ท่านแล้วหลังวางสายอย่าลืมปิด เปิดเครื่องด้วยนะคะ เปิดใช้งานเน็ต กด 2 ปิดใช้งานเน็ต กด 3 กลับไปเมนูก่อนหน้า กดดอกจัน ฟังไม่ทันขอฟังอีกครั้ง กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมค่ะ
เพียงแค่นี้ครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ปิดเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งครับหรือยังไงก็ถ้าให้ชัวร์ที่สุดรออีกสักประมาณ 5-10 นาทีค่อยเปิดเครื่องและปิดเครื่องและเปิดเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับแล้วคุณผู้ชมลองทดสอบดูว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตของคุณผู้ชมดีขึ้นบ้างหรือเปล่าฮะหากว่ามันไม่ดีขึ้นยังไงก็ลองโทรเข้า call center ได้เลยครับแต่บอกไว้ก่อนนะ call center หลายๆ ครั้งสายไม่ได้ว่างง่ายๆนะครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ